สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好 ถึงเวลาทำกับข้าวอีกแล้วจ้า อ่า 又係到時間煮餸俾大家睇啦。今日整咩餸咧？今日就蝦醬炒通菜，同埋豬腩肉呢度。啊，วันนี้จะผัดผักบุ้งผัดผัดผักบุ้งผัดกะปิใส่หมูสามชั้น อ่า呢度有蝦醬啦，有誒蒜蓉啦，又有辣椒啦喺度啊！我舂舂咗佢嘅，你可以剁碎佢嘅啊，整溶佢啲蝦醬就得噶啦。อันนี้ก็จะเป็นตำพริกกระเทียม พริกกระเทียมแล้วก็กะปินะคะตำใส่ไปด้วยกัน แล้วก็มีพริกพริกขี้ฟ้าด้วยจ้าพริกขี้หนูก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นหั่นนะคะ呢度係豬腩肉嚟噶，啊切切薄片嘅，切細細嚿啊。呢個炒通菜，นี่มีผักบุ้งจ้า 炒通菜啊，今日啊好簡單嘅啊，今日就炒通菜啦。好啦，開始整啦，大家開火先。啲油誒夠熱先至會放啲嘢落去，啲先至會放啲菜落去啊！一定要夠熱㗎，炒通菜係唔同㗎啊！誒炒通菜咧就會落多啲油少少嘅啊。ถ้าผัดผักบุ้งเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะเอา落係咁多啦。跟住我就放嗰啲嘢落去啦，ก็ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยจ้าประเดี๋ยวมันจะไหม้ ใส่เข้าไปเลยจ้า落落落呢個落去落去炒一炒，俾佢香，有啲香味，有啲蝦醬嗰啲香味，เราจะผัดให้กะปิหอมซะก่อนนะคะ ผัดให้กะปิหอมซะก่อนนะคะ炒到佢有啲香味啦嚇，啲蝦醬啊聞到啦，而家聞到啲蝦醬味啦啊，而家聞到啦，而家聞到有啲蝦醬味啦。
好啦，炒咁上下就放豬肉、豬腩肉落去炒啦，ใส่ใส่ใส่หมูสามชั้นเข้าไปผัดจ้า啊！呢個蝦醬就唔好咁鹹㗎嚇，呢個蝦醬喺誒喺長洲買嘅，啲蝦醬咧就冇咁鹹㗎，唔係蝦醬佢應該係叫做蝦膏嚟嘅嚇，蝦膏嚟嘅要嚟炒就啱㗎啦。佢又夠晒香味，同埋佢又唔鹹咧。好啦，咁上下啦，佢要落啲冬菜落去啦，大白煲嗰塊咋。度一紮通菜㗎，好多啊，一紮就好多㗎。我已經揀咗㗎啦，揀咗剩翻少咗㗎啦啊。ก็ซื้อมากำหนึ่งนะคะ ก็จะผัดหมดเลยนะคะ唔使落水㗎啦，唔使加水㗎啦。佢一陣會出嗰啲水㗎啦啊！เราไม่ต้องใส่เราไม่ต้องใส่น้ำนะคะเพราะเดี๋ยวอ่าผักบุ้งเนี่ยเดี๋ยวมันจะน้ำมันจะออกมาเองจ้ะ好啦，就加啲調味料啦。โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยจ้าหอมกะปิจ้าใส่พริกไทยเข้าไปหรอที่หูจิ้มฟันหน่อยละ落啲蠔油落去啦，少少蠔油夠啦啊，唔使咁多嘅啊。落啲糖落去，ใส่น้ำตาลเข้าไป ตามด้วยน้ำมันงาใส่หล่อที่มาเยาเราเฮ้ย就唔好落豉油住啊，驚佢啊鹹得滯啊。咁啊，一陣再試味，如果唔夠鹹，可以加啲豉油落去。โอเคจ้า โอเคมากเลยนะคะ สีสันสวยงาม โอเคจ้า เราอยู่試味先。嗯，夠晒味。好啦，咁到呢度咧，我就會誒。呢個係特別方法㗎吓，到炒熟咗之後咧，就落啲檸檬落去，擠落去辟咗嗰啲誒呢個誒蝦醬味嘅，更加好食啲啊！加少少檸檬汁落去就 O K 噶啦。เราผัดกะปินะคะ ตอนที่ว่าผัดได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวเข้าไปหน่อยหนึ่งจ้ะ มันจะดัด มันจะดัดเอ่อรสชาติกะปิจ้ะ มันจะ มันจะอร่อยกว่าจ้ะ โอเคก็เราเสริมติดละ 炒蝦醬咧要擠少少檸檬落去啊！呢個係貼士嚟呢個啊，擠少少檸檬汁落去就 O K 嘅，咁就搞掂啦！蝦醬炒通菜，誒豬腩肉啊，ผักบุ้งผัดกะปิหมูสามชั้นของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมรับประทานข้าวแล้วจ้ะ 啦，大家食飯啦，再見啦，拜拜，ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。